บางท่านก็บอกว่าจะเปลี่ยนทำไมรถมันออกแบบมา
ดีมาก
รอยต่อเก็บดี
ดีมาก
เปลี่ยนโช้คแล้วไปลองรถมา
สนุกมากครับก็รอยต่ออะไรก็
บางท่านก็บอกว่าจะเปลี่ยนทำไมรถมันออกแบบมาก็ดีอยู่แล้วจะไปทำทำไมของเดิมมันเป็นยังไงครับลูกค้า
ของเดิมมันตึงๆไปฮะแล้วมันลอยๆดีเลยครับช่วงล่างรู้สึกว่านุ่มเนียนขึ้นอันนี้ต้องถือว่าถูกมาก
ถือว่าถูกมาก
20,000 กว่าบาทได้ขนาดนี้
เกินความ
ราคามาก
เกินความคาดหวังลูกค้าไปเยอะเลยกับโย20,000 กว่าบาทอันนี้ต่างจากของเดิมเยอะไหมครับลูกค้า
ต่าง แทบจะโดยสิ้นเชิงเลยครับ
อืม
ทั้งการเก็บรอยต่อแล้วก็ การแบบซับแรงกระแทก
รอยต่อเก็บดีไหมครับ
ดีมาก
ครับผม ฝาท่อ
ก็ดีครับ
ก็ดี
ไม่งั้นถ้าคันเก่าอ่ะสะพานกระโดดเลย
ครับผมรอยต่อคอสะพาน
ดีเลยครับ
โอเคมากแบบความเร็วสูงนี่สบายครับ ความเร็วสูงเนี่ยผมว่ามันรู้สึกนิ่งกว่า
ฝาท่อรอยต่อ
ฝาท่อก็โอเคครับไม่แบบ ถ้าเดิมนี่รู้สึกแบบเหมือนยางตึงๆอ่ะ อันนี้รู้สึกดีครับ
ชอบพอใจมากครับถูกใจครับราคาก็ถูกใจด้วย
ราคาก็ถูกใจที่สำคัญราคาถูกใจนะครับ
ผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าครับ
ครับผม
ดีกว่า feeling เดิมก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าลองแล้วก็ เหมือนโดนป้ายยาครับ
เปลี่ยนโช้คแล้วไปลองรถมาเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ขับเนียนขึ้นครับแล้วก็ช่วงขึ้นสะพานหรือว่าพวกเนินอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารถมีอาการ โยกซ้ายขวาน้อยลงก็ประทับใจครับ
feeling คือ ความกระด้างอ่ะมันน้อยนะมันดู luxury ขึ้นเยอะใครที่บอกแข็งผมก็ ไม่แข็งนะ
ดีหรือไม่ดีครับ
ดีครับครับ
ดีไหมครับพี่ผู้หญิง ดี เป็นยังไงครับผม
อันนี้หนึบขึ้นชัดเจนแล้วก็อาการโยนซ้ายขวาเนี่ยเวลาที่ ตกหลุมหรือว่าถนนไม่เรียบเนี่ยน้อยลงชัดเจน ถ้าคนใช้เดิมๆอยู่มาลองอันนี้เนี่ย สัมผัสได้
ลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แตกต่างนะครับเคลียร์ข้อสงสัยหมดแล้วครับ
ครับผม
เห็นผลจริงครับรีบมาเลยครับ
ครับ
จองก่อนได้ใช้ก่อน
เปลี่ยนโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองรถเป็นไงครับพี่
ก็โอเคมาก
โอเคมาก
ก็รู้สึกแบบ อันดับแรกเลยคือมั่นใจขึ้นพอใส่โช้คตัวนี้ไปแล้วแบบมั่นใจขึ้นเยอะครับแล้วก็ความเร็วต่ำก็ยังนุ่มอยู่
ตอบโจทย์ลูกค้าไหม
โอเคมาก
ก็สนุกมากครับ รอยต่ออะไรก็ค่อนข้างดีขึ้นเยอะมากๆการเปลี่ยนเลนก็รู้สึกมั่นใจขึ้นครับไม่โยนละดีครับก็สั้นลงครับก็หัวไม่โยกครับมีกระโดดรอยต่อเงี้ยจะเสียงของในห้องโดยสารก็จะเขย่าเขย่าหน่อย
ครับผม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยครับ